สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะ ไปทำงานกันนะฮะ วันนี้วันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็จะออกเดินทางจากบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ การใช้งาน ตัว XMAX 300 นะครับ การ ขับเดินทางไปทำงาน นี่ผมก็จะออกจากบ้านที่ อำเภอวารินชำราบนะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ ดูที่ หน้าจอนะฮะอยู่ที่ 21 องศา อากาศเย็นสบายดีนะฮะ แต่ไม่น่าจะมีฝนนะผมดู น่าจะครึ้มๆทั้งวัน อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25-27 องศานะครับวันนี้ วันนี้จะ เดินทาง ไปทำงาน ผมจะใช้เส้น รอบเมืองนะเพราะว่าขับง่ายนะรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับขับสบายๆ สำหรับ XMAX 300 นะครับผมก็ รับรถมา ก็ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วผมว่าการใช้งานในเมืองก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะฮะความคล่องตัวก็ค่อนข้างสูงถึงแม้ว่า รถนะจะมี ขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะสำหรับผมเนาะ <laughs> ผมก็ นะสูง 165 นะครับ แต่ว่าขับแล้วผมว่าจุดศูนย์ถ่วง balance ของรถนี่ค่อนข้างจะดีมาก เวลาเราซอกแซกนะตามซอยนะครับ หรือว่าจะแซงเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นปัญหาในการขับขี่นะครับ ก็ใช้งานได้ดีแล้วก็เมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยผมก็เอาไป ทดสอบขับทางไกลก็ประมาณ100กว่ากิโลนะครับ ผมก็ ลองใช้งานดูอัตราเร่งดีนะครับ เดินทางได้ คือถ้าเดินทางไกลเนี่ยผมว่า ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็อยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดนะฮะกับรถ Big Scooter ที่อยู่ในคลาส 300 ซีซีนะครับ สำหรับอัตราเร่งของ XMAX 300 คันนี้นะ TechMax เนี่ย มาไวทุกรอบเลยนะฮะ แบบมานิ่มๆ สบายๆนะครับ แซงก็โอเคเลยนะฮะ พละกำลังของรถนี่เหลือๆเลยนะ แวะเติมน้ำมันกันสักหน่อยนะครับ ถ้าเหลือ1ขีดนะฮะ ที่เห็นจากหน้าจอเนี่ยฮะ ก็จะ เติมไป 300 ก็จะเต็มถังนะครับ ถังหนึ่งก็วิ่งได้ ค่อนข้างไกลเลยนะ โอเคครับ ก็เติมน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ปตท.เขามีส่วนลด นะครับ ค่าเติมน้ำมันลิตรละ 50 สตางค์นะฮะ ในช่วงนี้ สนใจก็นำมาเติมกันได้นะครับผม เดี๋ยวแวะซื้อของที่เซเว่นสักครู่หนึ่งนะฮะ ไปครับเพื่อนๆ ออกเดิน ทางไปทำงานกันต่อครับ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อย 300 ก็เต็มถังพอดีนะฮะ วันที่1ก็แวะซื้อลอตเตอรี่หน่อยสัก2ใบนะ เสี่ยงโชค <laughs> วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เหมาะกับการ ไปขับรถออกทริปไกลๆนะ ถ้าอากาศแบบนี้บอกว่าเย็นสบายมากๆเลยครับ เดินทางมา เส้นรอบเมืองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างถนน แต่ก็เสร็จไปแล้วกว่า 70% แล้วนะฮะ เพราะว่าช่วงที่ผมรับรถใหม่ๆเนี่ย พื้นถนนก็กำลังปรับอยู่นะฮะ ก็จะมีแบบ ความขรุขระเล็กน้อย แต่ว่าตอนนี้เขาลาดยางเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะข้ามสะพานไปนะครับ ที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับ XMAX 300 TechMax คันนี้นะฮะ เรื่องของช่วงล่างนะครับ ทำได้มาค่อนข้างดีเลยนะฮะนุ่ม นะครับแล้วก็หนึบด้วยแล้วก็ในรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะมีโช้ค Öhlins แถมมาให้นะซึ่งโช้ค Öhlins เนี่ยก็ ซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ เวลาที่รถยุบตัวนะฮะก็จะไม่รู้สึกว่าย้วยจนเกินไปนะครับ ส่วนโช้คด้านหน้าก็นุ่มพอดีเลยนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับเจอทางที่ขรุขระนะฮะก็จะช่วยซับแรงกระแทกได้นะ จริงเวลามาทำงานเนี่ยผมชอบ ใช้เส้นทางนี้มากกว่านะที่จะเข้าไปในเมืองเนื่องจากว่าในเมืองเนี่ย ถ้าผ่านตัวเมืองอุบลรถก็อาจจะติดนะมีติดบ้างนะครับแล้วก็ไฟแดงเยอะ ถ้ามาทางนี้เนี่ยเราก็ขับสบายๆชมวิวมาด้วยนะครับสองข้างทาง เย็นสบายนะขับมาเส้นนี้ไม่ร้อนสบายๆมากเลย นะขวามือก็เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีครับ โอ้รถสวยมากเลยฮะเอาผาด ซ้ายมือนะสถานีขนส่งเราก็ สร้างสะพานลอยเสร็จเรียบร้อยละนะเพื่อความปลอดภัยใครที่จะ มาขึ้นรถ แล้วก็ข้ามสะพานลอย เดี๋ยวผมเบี่ยงซ้ายนะครับ เข้าไปทาง แถวเส้นตลาดดอนกลางนะฮะ ที่ทำงานของผมก็จะตรงไปเส้นนี้นะครับ ผ่านโตโยต้าดีเยี่ยมนะอยู่ทางขวามือนะเส้นนี้ก็จะมีศูนย์รถยนต์ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปั๊มน้ำมันที่เปิดใหม่นะครับนี่ก็เป็นปั๊ม PT ที่เปิดขึ้นมาใหม่ นะตรงไปก็จะเป็นปตท.ครับ ที่ถึงแล้วครับที่ทำงานของผมฝั่งขวามือนะฮะ GWM นะครับแล้วก็ Omoda and Jaecoo นะครับ โชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้า ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะฮะ แล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น ศูนย์เชฟด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังเปิดซ่อมเชฟโรเลตอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รับซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วย นี่ถึงแล้วครับที่ทำงานของผม โชว์รูมสวยงาม มากๆเลยนะฮะใหญ่โต นี่ซ่อมเชฟโรเลตนะฮะแล้วก็ซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วย นี่พื้นที่ด้านในผมอยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีนะครับอยู่ด้านหลังเลย ถึงละ ไปสแกนนิ้วเข้างานกันครับ
หนูคิดว่าแม่หนูแบบ หนูคิดว่าลูกค้าหนูเขาจ่ายตรงตัวหนูก็เลยหนูก็ส่งมาเลยใช่หนูก็ส่งมาเลยแล้วก็เอาคนละสิทั้งงวดทั้งงวดนะ